สวัสดีครับผมอาจารย์ณัฐโหราศาสตร์และอาจารย์หญิงณัฐสิริโหราศาสตร์ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง วัดห้วยน้ำซับ พระธาตุวายโยหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ อยู่อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับคลิปนี้เราอยากจะขอเชิญชวนให้ทุกท่านชมกันให้จบคลิปนะครับ แล้วท่านจะรู้อะไรดีๆอย่างมากมายแบบไม่คาดคิดนะครับว่าจะเป็นไปได้นะครับ เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่ผ่านมานี้นะครับ ผมอาจารย์ณัฐและอาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางไปที่วัดห้วยน้ำซับนะครับ เพื่อที่จะไปถ่ายทำลง YouTube ลงเพจลงเฟซเพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยเหลือทางวัดนะครับ ซึ่งในขณะนั้นผมเดินทางไปถึงวัดก็โดยประมาณราวๆสัก สิบเอ็ดนาฬิกาได้นะครับ สิบเอ็ดโมงนะครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็สงสัยว่าขณะที่เราวิ่งรถเดินทางเข้าไปในวัดทำไมไม่มีรถวิ่งเลยสักคันเดียวเงียบเหงาไปหมดนะครับ แลดูอะไรต่างๆทั้งหมดมันรกร้างนะครับ พอเข้าไปถึงหน้าพระธาตุวายโยเสร็จเรียบร้อยผมก็มีเห็นรถยนต์จอดอยู่ประมาณ สามหรือสี่คันนะครับ แล้วก็มีร้านค้าอยู่ตรงที่หลวงพ่อปลดหนี้ สองสามร้านนะครับ ไม่มีผู้คนอะไรมากมายนะครับ ในขณะนั้นรู้สึกว่าถ้านับได้ก็จะมีอยู่ประมาณราวๆสักเจ็ดหรือแปดคนนะครับที่เห็น แล้วหลังจากนั้นผมก็เดินเข้าไปที่ พระธาตุนะครับ พระธาตุวายโย เข้าไปสวดมนต์ไหว้พระตามปกติ แล้วหลังจากนั้นอาจารย์หญิงก็เดินไปที่ร้านค้าที่อยู่ข้างหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ แล้วผมก็เดินไปหาคุณป้าคนหนึ่งที่แกดูแลอยู่ในพระธาตุวายโยนะครับ แล้วก็เลยถามคุณป้านั้นว่า ป้าทำไมมันผิดสังเกตเหลือเกินทำไมไม่มีผู้คนเลยล่ะเงียบเหงามากเลย แล้วช่วงนี้มีคนมาบ้างไหม แต่คุณป้านั้นก็ตอบว่ามีแต่น้อยมากบางวันก็แทบไม่มีคนเลยบางวันก็มีไม่กี่คน พอเสร็จเรียบร้อยแกก็ถามผมว่ามาจากไหนมาทำอะไรยังไงผมก็เล่าเรื่องราวทั้งหมดว่าผม ถ่ายทำลง YouTube เพื่อเป็นการเผยแผ่ช่วยเหลือทางวัด แกก็บอกเออเอาสิก็ดีเหมือนกันนะวัดเราจะได้มีคน แล้วทีนี้ก็คุยกันไปคุยกันมาโดยประมาณห้านาทีนะครับ ผมก็เลยถามคุณป้านั้นว่าป้า ถ้าผมพูดอะไรไปป้าจะเชื่อผมหรือไม่ แกก็บอกว่าก็ไม่รู้นะก็เพิ่งจะเคยเห็นหน้ากัน ผมก็เลยถามว่าป้าเชื่อผมไหมว่าผมเป็นหมอดูเป็นหมอโหราศาสตร์ คุณป้านั้นเขาบอกว่าเออก็ยังไม่น่าจะเชื่อนะ ผมก็เลยเอานามบัตรของผมให้คุณป้าหนึ่งใบ พอแกเห็นที่มาที่ไปของผมแกก็ถึงเริ่มเชื่อ แล้วในขณะนั้นนะครับผมก็เกิดกัลยาณมิตรขึ้นมาทันทีเดียวนั้นเลย ว่า ต่อจากนี้ไปที่นี่คงจะโด่งดังแน่นอน ผมเลยถามคุณป้าคนนั้นว่าป้า ถ้าผมท้าพนันกับป้าป้าจะเอาไหม ถ้าว่าต่อจากนี้ไปวัดห้วยน้ำซับจะมีคนหลั่งไหลเหมือนดังสายน้ำไหลไม่หยุดยั้ง แกก็บอกมันคงจะเป็นไปไม่ได้หรอกนะเพราะว่ามันเป็นแบบนี้มานานแล้วนี่ เงียบเหงา ผมก็เลยบอกว่าป้าเอาอย่างนี้นะ เรามาพนันกัน รถสิบล้อป้ายแดงสิบคันจอดในหน้าวัดนี้นะครับ ถ้าผมเกิดแพ้ป้าผมจะโอนให้ป้าทั้งสิบคัน ถ้าป้าเกิดแพ้ผมป้าก็ต้องโอนทั้งสิบคันให้ผมตกลงไหม แกก็ขำใหญ่เลยนะ นะครับทีนี้ผมก็อ่ะไม่เป็นไรในเมื่อป้าเขาไม่รู้ก็ไม่เป็นไรเพราะเราก็ไม่รู้จักแกแกก็ไม่รู้จักเราใช่ไหมครับ แล้วหลังจากนั้นผมก็เลยบอกว่าป้า เตรียมตัวเตรียมใจรอคอยนะต่อจากนี้ไป ก็เดี๋ยววัดนี้จะมีแต่ผู้คนหลั่งไหล แล้วป้าคอยดูกันแล้วกันถ้าไม่จริงถ้าผมทำนายไม่จริงเดี๋ยวเรามาคุยกัน แล้วจากนี้ไปจะมีคนถูกรางวัลใหญ่ๆมากมายเลยนะป้า แกก็ขำใหญ่นะครับที่ผมพูด ผมก็เลยบอกว่าเอาละป้าวันนี้ป้าไม่ต้องเชื่อผมแต่ว่าหน้า แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน แล้วหลังจากนั้นนะครับผมก็ ถ่ายทำจนเสร็จสรรพเรียบร้อยจากในพระธาตุวายโยแล้วหลังจากนั้นผมก็ออกไปข้างนอกนะครับ ไปที่ด้านหน้าของหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ อาจารย์หญิงก็ไปถามรายละเอียดกับแม่ค้านะครับว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไรนะครับ ก็ได้คำตอบมาแม่ค้าบอกมีความศักดิ์สิทธิ์มากเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินความเป็นอยู่ เกี่ยวกับการสมัครงานหรือการเรียนการสอบต่างๆทั้งหมดจะผ่านพ้นได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่แหละครับด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมนะครับคลิปเก่าที่ผมถ่ายทำไว้เมื่อวันที่สิบหกนะครับ เดือนกรกฎาคมปีพศหกสี่ที่ผ่านมานี่เองนะครับ ไปดูถึงความแตกต่างนะครับกับปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้ก็มีผู้คนหลั่งไหลอย่างสายน้ำแล้วนะครับ เงินทองหลั่งไหลมาเทมานะครับ ก็ดีแล้วครับที่วัดมีความเจริญรุ่งเรืองวัดจะได้มีการบูรณะซ่อมแซมสิ่งต่างๆที่ยังขาดแคลนหรือว่าที่ยังไม่เสร็จสิ้นนะครับ มิฉะนั้นก็พี่น้องสาธุชนคนใจบุญนะครับถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาร่วมบุญกับทางวัดได้ทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวต่อจากนี้ไปขอให้ทุกท่าน ชมกันให้จบคลิปเลยนะครับคลิปที่ผมถ่ายไว้เมื่อวันที่สิบหกเดี๋ยวผมจะนำมาเสนอให้กับท่านได้ชมว่า ความแตกต่างเป็นอย่างไรบ้าง จากอดีตและปัจจุบันนี้นะครับ อดีตไม่มีผู้คนเลยนะครับเงียบเหงาแต่ปัจจุบันนี้หลั่งไหลด้วยผู้คนและด้วยแรงศรัทธานะครับ ที่มาจากทั่วสารทิศ สำหรับพระธาตุวายโยนี้ก็มีที่ปามีที่มาที่ไปนะครับทุกท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เป็นความศักดิ์สิทธิ์ของบริเวณวัดซึ่งมีเทวดานะครับ รักษาพื้นที่อยู่มีความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากมายสำหรับหลวงพ่อปลดหนี้ซึ่งเป็นพระปางมารวิชัยนะครับ ก็มีความศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวนะครับ สำหรับท่านที่ชมอยู่ในขณะนี้คิดว่าท่านคงจะติดตามกันนะครับ คงจะรอคอยว่าเออคลิปที่ผมถ่ายไว้วันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับว่าเป็นอย่างไรกับปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วันนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มีพี่น้องประชาชนผู้คนหลั่งไหลอย่างเนืองแน่น เอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวชมกันเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ผมอาจารย์ณัฐโหราศาสตร์และอาจารย์หญิงก็มีโอกาสเดินทางมาที่ วัดห้วยน้ำซับ หรือวัดพระธาตุวายโยอยู่ที่ตำบลลาดกระทิง อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับวันนี้เราก็มีโอกาสมาเยี่ยมเยือนที่ วัดห้วยน้ำซับนะครับ เพื่อมาทำการถ่ายทำ ลง YouTube เพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับวัดวาอาราม จะได้นำสู่ถึงความเจริญ มาสู่ภายภาคหน้ากันนะครับ เพื่อเป็นการบำรุงดูแลวัดและบำรุงดูแลพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไป สำหรับช่วงนี้เราก็พาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณ ในองค์พระธาตุนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมภายนอกไปที่หลวงพ่อปลดหนี้กันนะครับ สำหรับท่านที่ติดตามอยู่ขณะนี้นะครับถ้าท่านชื่นชอบแล้ว ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวัดห้วยน้ำซับนี้หรือพระธาตุวายโยนี้ก็มีที่มาที่ไปนะครับเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับเมื่ออดีตการที่ผ่านมา สำหรับบริเวณและสถานที่แห่งนี้เคยเป็นอดีตเป็นเมืองวังนาคราชนะครับ เป็นเมืองนาคราชหรือจะเรียกว่าวังนาคราชก็ว่าได้นะครับ แต่ต่อมาหลังล่าสุดนะครับ ก็เกิดการสร้างเมืองเป็นเมืองวายโยขึ้นมานะครับ นี่ก็คือเป็นเพียงประวัติย่อๆเท่าที่ทราบนะครับ เพราะว่าสถานที่พื้นที่แห่งนี้เป็นเมืองบางบทอยู่นะครับเป็นเมืองลับแลนะครับปัจจุบันนี้ สำหรับท่านที่ มีความสนใจต้องการศึกษานะครับก็ลองมาศึกษากับสถานที่และพื้นที่แห่งนี้ดูว่ามีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไรนะครับ ผมอาจารย์นัทก็จะเล่าได้แค่เพียงที่ เราพอรู้ได้นะครับ ช่วงนี้รู้สึกเงียบเหงาเหลือเกินนะนะครับพี่น้องประชาชน รู้สึกเงียบเหงามากเลยนะครับ ไม่มีพี่น้องประชาชนมาทำบุญไหว้พระมีก็น้อยมากเหลือเกินนะครับ แต่อย่างน้อยเราก็มั่นใจว่าวันข้างหน้าต่อไปนะครับ วัดวาอารามนี้อาจจะมีผู้คนหลั่งไหลมานะครับ สำหรับวันนี้ผมมีความรู้สึกนะครับเกิดเกิดความรู้สึกแปลกๆนะครับ คิดว่าวัดนี้ต่อไปน่าจะมีคนหลั่งไหลนะครับ อย่างไรก็ตามแต่นะครับขอบารมีของหลวงพ่อปลดหนี้จงเป็นแรงบันดาลดล ให้พี่น้องประชาชนได้ด้านด้นกันเข้ามานะครับ มาร่วมทำบุญกับสถานที่วัดแห่งนี้เพื่อนำความเจริญทางวัดและพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไปนะครับ สำหรับท่านที่มีความทุกข์มีความเดือดร้อนมีความลำบากนะครับก็ขอให้ท่านเดินทางมาขอกับหลวงพ่อปลดหนี้ครับ แล้วชีวิตของท่านจะดีขึ้น ซึ่งในขณะนี้เราก็พาทุกท่านเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ อ่ะตอนนี้ท่านก็ชมเลยนะครับ มันเวิงว้างว่างเปล่าจริงๆนะครับ และดูเดียวดายนะครับพี่น้อง ผมอาจารย์นัทและอาจารย์หญิงณสิริก็จะพยายามนำเสนอและเผยแผ่วัดวารามต่างๆ ทุกๆสถานที่นะครับ เพื่อเป็นการ เผยแผ่วัดและเผยแผ่อิงพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไป วัดหนึ่งวัดใดก็ได้นะครับสำหรับพี่น้องสาธุชนคนใจบุญและญาติธรรมถ้าท่านมีโอกาสก็เดินทางเข้าวัดร่วมบุญสร้างกุศลกันนะครับ จะเป็นการไปทำบุญถวายสังฆทานก็ดีเป็นการทำบุญถวายค่าน้ำค่าไฟ ทำบุญใช้หนี้ธรณีสงฆ์นะครับ ถ้าท่านมีโอกาสแล้วก็ขอเชิญนะครับ ไปร่วมบุญกันได้ทุกๆวัด หรือท่านที่มีโอกาสที่ต้องการอยากเดินทางมาเยี่ยมเยียนกับสถานที่วัดห้วยน้ำซับพระธาตุวายโยนี้ ก็ขอเชิญเลยนะครับ สำหรับวัดห้วยน้ำซับสถานที่แห่งนี้นะครับจะมีใครรู้ไหมว่าสถานที่แห่งนี้เป็นความศักดิ์สิทธิ์อย่างมากนะครับมีสิ่งดีๆอย่างมากมายนะครับ สำหรับท่านที่ต้องการทำกิจการใดนะครับทำสิ่งใดๆให้ประสบความสำเร็จก็ขอให้ท่านเดินทางมา สักการะบูชากราบไหว้ขอพรกับองค์พระพิฆเนศนะครับ แล้วท่านจะสำเร็จผลในเร็วที่สุด สำหรับวันนี้เราก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชมสถานที่และบริเวณนะครับวันนี้อากาศร้อนมากเลยนะครับ แดดร้อนมาก เป็นไงครับท่านผู้ชมที่ชมอยู่ในขณะนี้ และดูเงียบเหงาไม่มีผู้คนเลยนะครับเวิงว้างเหลือเกินนะครับ แต่ผมมั่นใจ ในวันข้างหน้าเร็วๆนี้จะต้องมีแต่พี่น้องประชาชนผู้คนหลามไหลเหมือนดังสายน้ำไหลไม่หยุดหย่อนนะครับ เดี๋ยวอีกไม่นานแล้วนะครับเราก็จะอำลาพาจากจากท่านผู้ชมนะครับตอนนี้เราก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณ ใกล้เคียงกับ หลวงพ่อใหญ่นะครับ บางคนเรียกว่าหลวงพ่อโตบางคนเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่ก็แล้วแต่จะเรียกกันแล้วกันนะครับถ้าเราศรัทธาเรียกยังไงก็ได้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาในชีวิตเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินและความเป็นอยู่ไม่ดี การทำมาหากินไม่ดีนะครับมีหนี้มีสินลุงลังมากมาย ขอให้ท่านเดินทางมาขอพรกับหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ เพื่อเป็นการปลดหนี้ปลดสินนะครับก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ในการที่ท่านเดินทางมาขอกับหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ แล้วชีวิตของท่านจะดีนะครับขอให้ท่านเดินทางมากันแล้วกันมาสักการะบูชากราบไหว้เพื่อเป็นการขอพรกับหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ แล้วชีวิต ครอบครัวการงานการเงินของท่านจะมาดีเลยนะครับ ปกติแล้วจริงๆแล้วผมอาจารย์ณัฐโหราศาสตร์และอาจารย์หญิงณัฐสิริโหราศาสตร์ก็เป็นหมอดูโหราศาสตร์นะครับ ทั้งดูดวงและทำนายดวงชะตาโชคชะตาราศีเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินและความเป็นอยู่นะครับหรือจะเกี่ยวกับเรื่องการตั้งศาลพระพรหมพระภูมิศาลเจ้าที่หรือศาลต่างๆนะครับ เราก็ทำพิธีการทุกๆอย่าง แต่ทีนี้ด้วยใจรักของเรานะครับที่เรามีต่อพระพุทธศาสนานะครับ เราจึงขอเดินทางสายบุญนะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่วัด และอิงพระพุทธศาสนาให้สืบต่อไป เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วครับตอนนี้เราก็พาทุกท่านมาอยู่ที่พระศิวลีแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะอำลาพาจากกันแล้ว สำหรับท่านที่ชมอยู่ถ้าท่านชื่นชอบนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา สำหรับท่านที่มีความสนใจต้องการอยากดูดวงเดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้ที่หน้าจอนะครับ ท่านใดมีความประสงค์มีความสนใจต้องการอยากดูดวงก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ สำหรับช่วงนี้เราก็จะอำลาพาจากกันก่อนเลยนะครับขอให้ทุกท่านจงโชคดีและมีความสุข คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอให้ทุกท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนา สำหรับคลิปนี้ผมอาจารย์ณัฐโหราศาสตร์และอาจารย์หญิงณศิริโหราศาสตร์ขอลาจากทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ